ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนเป็นประจำทุกวันจันทร์เก้าโมงเช้าทางช่องเก้านะคะแม้เวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชมกำลังจะเข้าสู่วันวาเลนไทน์อีกแล้ว ซึ่งก็เป็นวันแห่งความรักที่บรรดาคู่รักทั้งหลายก็จะแบบมีโอกาสได้บอกรักกันมอบสิ่งดีๆให้กันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะทำกิจกรรมดีๆร่วมกันบางคู่นะคะก็อาจจะถือโอกาสจดทะเบียนสมรสหรือว่าไปฮันนีมูนอีกรอบแต่สำหรับใครที่ยังไม่มี plan หรือว่าอาจจะยังไม่มีคู่นะคะอย่าได้เสียใจไปเพราะว่าวันนี้แหวนมีของขวัญที่เรียกได้ว่าอินเทรนด์กิ๊บเก๋แล้วก็ฮิตเป็นที่นิยมมากๆในประเทศญี่ปุ่นที่คุณสามารถจะมอบให้นะคะให้กับคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็แล้วแต่นะคะจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ วันนี้แหวนก็มีของขวัญน่ารักน่ารักใหม่ล่าสุดที่กำลังฮอตฮิตติดเทรนด์ในประเทศญี่ปุ่นและตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาฮิตในเมืองไทยแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือเจ้าก้อนเขียวๆกลมๆน่ารักที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่เจ้ามอสบอลหรือสาหร่ายมาริโมะที่มีถิ่นกำเนิดจากเกาะฮอกไกโดเจ้าสาหร่ายมาริโมะนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าคนญี่ปุ่นเขามีความเชื่อว่าเป็นสาหร่ายที่จะช่วยให้ผู้คนสมหวังในความรักและความสุขและยังถือว่าเป็นเครื่องรางนำโชคอีกด้วยหลายๆคนจึงนิยมนำสาหร่ายมาริโมะมามอบเป็นของขวัญหรือของฝากกันค่ะตอนนี้เรามาเตรียมที่เลี้ยงสาหร่ายมาริโมะกันดีกว่า เริ่มต้นด้วยการนำเอาสาหร่ายมาริโมะไปล้างน้ำสะอาดเพื่อให้สิ่งสกปรกหลุดออกจากตัวสาหร่ายให้หมด และเพื่อความสวยงามและดูเป็นธรรมชาติเราก็สามารถจัดแต่งขวดแก้วโดยการประดับหินสีหรือวัสดุต่างๆลงไปในภาชนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายไหมล่ะคะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่มีไอเดียสำหรับของขวัญวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้สาหร่ายมาริโมะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผู้รับจะต้องดีใจแน่ๆค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไอเดียของขวัญกิ๊บเก๋ไปแล้วหนึ่งอย่างสำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เหล่าบรรดาคนที่หัวใจมีความรักทั้งหลายแหละชอบมากที่สุดแล้วก็นิยมทำมากที่สุดในวันแห่งความรักนั่นก็คือการไปขอพรเรื่องความรักนั่นเองและวันนี้นะคะแหวนก็มีสิบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมไปขอพรที่สุดในประเทศไทยจะเป็นที่ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกก็คือพระนอนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ ว่ากันว่าผู้หญิงที่อยากขอพรเรื่องความรัก ถ้าจะให้สมหวังต้องไปขอพรจากพระนอน แล้วจะมีสิทธิ์ได้เจอเนื้อคู่ถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ สถานที่ที่สอง พระตรีมูรติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์มีความเชื่อว่าพระตรีมูรติเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก สามารถดลบันดาลให้คู่รักชายหญิงที่มาขอพรสมหวังในความรัก และยังเชื่อว่าในทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มครึ่ง เป็นเวลาที่ทวยเทพลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อรับคำขอและประทานพรให้ค่ะ สถานที่ที่สาม พระธาตุศรีสองรัก จังหวัดเลย ชาวไทยและชาวลาวต่างเชื่อกันว่า หากใครได้มากราบไหว้พระธาตุศรีสองรัก และขอพรในด้านที่เกี่ยวข้องกับความรักและมิตรภาพ จะพบกับความสมหวัง สถานที่ที่สี่ หลวงพ่อนาค วัดมัชฌิมาวาสจังหวัดอุดรธานี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ผู้คนมากราบไหว้ และมักจะนิยมขอในเรื่องของความรัก รวมทั้งความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกด้วยค่ะ สถานที่ที่ห้า ศาลย่านาค วัดมหาบุตร จากตำนานของแม่นาคที่มีความรักที่มั่นคงต่อพ่อมากเป็นรักอมตะ จึงเป็นจุดหมายของใครๆหลายคนที่ต้องการจะสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ สถานที่ที่หก พระแม่ลักษมี ศูนย์การค้าชั้นสี่เกสรพลาซ่า พระแม่ลักษมีทรงเป็นที่รักยิ่งของพระสวามี มีความเชื่อกันว่าไม่เพียงแค่สมหวังในความรักเท่านั้น แต่เพื่อให้คนรักนั้นรักและซื่อสัตย์ต่อเราเพียงคนเดียวค่ะ สถานที่ที่เจ็ด พระกฤษณะ วัดเทพมนเทียนเสาชิงช้า เชื่อกันว่าพระกฤษณะสามารถประทานพรให้สมหวังในเรื่องความรัก เนื่องจากตอนที่ท่านใช้ชีวิตอยู่บนโลก ท่านมีนางสนมถึง หนึ่งพัน คน แต่ท่านก็มีจิตใจรักมั่นกับหญิงสาวเลี้ยงวัวตลอดจนหมดอายุไข สถานที่ที่แปด ศาลเจ้าแม่ประดู่ตลาดเก่าเยาวราช มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี ผู้คนที่มามักจะมาขอให้สมหวังในเรื่องของความรักค่ะ สถานที่ที่เก้า หลวงพ่อเกศรวัดท่าพระ ผู้คนมักมาบนในด้านความสุขของชีวิต ความเมตตาให้คนรักใคร่ และเรื่องของความรัก แต่ก็เชื่อว่าไม่ควรบนบานขอแบบตรงๆ เนื่องจากท่านเป็นพระค่ะ สถานที่ที่สิบ เจ้าแม่เขาสามมุก จังหวัดชลบุรี มีคำร่ำลือของผู้ที่ศรัทธาว่า หากผู้ใดต้องการที่จะสมหวัง ต้องมาขอพร โดยผู้ศรัทธาจะนำว่าว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แสและสามมุกได้พบรักกัน มาเป็นเครื่องบูชา พร้อมทั้งเขียนข้อความเพื่อขอพรค่ะ ชอบที่ไหนสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปกันได้เลยนะคะ เพราะว่า สิบ สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เราคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นที่ยอดฮิตแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทยค่ะ แล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาอัปเดตให้ฟังกันใน Facebook ของว้าวแหวนด้วยนะคะ ช่วง Beauty Guru คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ทองคำที่เรารู้จักกันดี นอกจากจะนำมาเป็นเครื่องประดับต่างๆแล้ว ทองคำก็ยังถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมทางด้านความงามอีกด้วย ว่ากันว่า ทองคำนอกจากจะมีส่วนช่วยในการลดริ้วรอยแล้ว ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอความแก่อีกด้วย ซึ่งเคล็ดลับความงามจากทองคำนี้ถูกค้นพบมาเป็นพันๆปี โดยมีเรื่องเล่าขานกันว่า พระนางคลีโอพัตราผู้เลอโฉม ก็ทรงใช้หน้ากากทองคำบริสุทธิ์สวมใส่บนพระพักตร์ขณะทรงบรรทม เพื่อให้หน้าคงความสวยใส ไร้รอยเหี่ยวย่นด้วยเช่นกันค่ะ คำถามพิเศษประจำวันนี้ คุณผู้ชมคะและเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะใกล้เข้ามาถึงนี้ธีมของรายการเราวันนี้นี่จะต้องเป็นเรื่องของแบบว่าอะไรที่หวานหวานชุ่มฉ่ำหัวใจ แล้ววันนี้นะคะแหวนก็มีหนึ่งสถานที่ที่แหวนจะพาคุณผู้ชม ไปบุกเข้าชมแบบ Exclusive เลย นั่นก็คือ Dessert Warehouse หรือว่าคลังขนมหวานนั่นเอง ซึ่งคลังขนมหวานแห่งนี้นะคะ ก็เป็นของนางเอกสาวหน้าหวานแถมหัวใจก็หวานฉ่ำเพราะว่ามีความรักที่ทุกคนอิจฉา และที่สำคัญเธอทำขนมอร่อยมากๆ เธอคนนั้นจะเป็นใครเราไปพบกับเธอกันเลยค่ะ แหวนหมู สวัสดีค่ะวิ น่ากินมาก เห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่หลายคนนะคะอาจจะนึกว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ้าน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะ ที่นี่คือ Dessert Warehouse หรือว่าคลังเก็บของหวานนั่นเอง มีความสุขมากค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ย่างกรายเข้ามาใน Dessert Warehouse แห่งนี้เนี่ยแบบหอมของหวานมากๆ แต่แหวนเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนอยากจะรู้แล้วว่านางเอกสาวสวยเจ้าของคลังของหวานแห่งนี้เนี่ยเป็นใคร ตามไปเจอพร้อมๆกับแหวนเลยนะคะ น้องพีคฮัลโหล
พี่แหวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณน้องอย่าทำหน้าตาตกใจขนาดนั้น โอ๊ยตายแล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่เป็นมากะลองไส้เออร์เกรย์ค่ะ
แล้วนี่แบบว่าทำไมคืองงมากเลยว่าน้องพีคหุ่นเอวบางร่างน้อยขนาดนี้ทำไมถึงแบบคิดยังไงมาเปิดเบเกอรี่เป็นของตัวเองเอ่ย
คือจริงๆคือเริ่มจากว่าชอบชอบกินมากขนม
นี่ชอบกินแล้วเหรอคะตายละตายละชอบมาก
เมื่อก่อนจะแบบกินแทนข้าวเลยชอบมากใช
เหมือนกันกินแต่ขนม่แล้วอย่างนี้ต้องไปเรียนอะไรที่ไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ก็ตอนแรกศึกษาด้วยตัวเองก่อนปุ๊บแล้วพอมีเวลาพี่ก็เคลียร์เวลาของตัวเองปุ๊บพี่ก็ไปเรียนแล้วพอไปเรียนแล้วพี่ก็เอาสิ่งที่เรียนมามาใช้กับแบบไอเดียของเรากับสูตรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ นี่คือสูตรนี่คือพี่คิดเองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมาก คิดเอง adapt เองตายละอยากมีแบบความสามารถอะไรด้านนี้บ้าง
ชอบ
แล้วอย่างนี้แบบในร้านตอนนี้เนี่ยมีขนมอะไรบ้างเอ่ย
คือของพี่อาจจะเป็นขนมที่เป็นเหมือน mini size ค่ะ ก็คือจะเป็นอย่างมาการองก็จะเป็นแบบชิ้นพอดีคำอย่างทาร์ตก็เป็น
อืม
tartlet ที่แบบว่าสองสามคำก็หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เล
ใช็
กๆตอนนี้เนี่ยตัวไหนขายดีที่สุดในบรรดาทั้งหมด
่ ก็หลายอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ไหม
ชอบอย่างมาการองกับทาร์ตจะแบบขายดีเท่ากันเลยอืมแต่ก็
อ๋อ
ก็โอ้พูดยากค่ะหลายอย่าง
นะ <laughs> ไปแบบไปพร้อมกันแต่เขาบอกเลยนะคะว่าขายดีมากแล้วก็คือทำวันต่อวันด้วยใช่ไหมเอ่ยแล้วตอนนี้เนี่ยเปิดอยู่กี่สาขาแล้วคะร้าน
ใช่ค่ะ คือค่ะ
เห็นบอกจะมีเปิดเป็นร้านใหญ่ด้วยเร็วๆนี้
ใช่ คือจริงๆแล้วคือตอนนี้ทุกวันนี้ที่เปิดเป็น pop-up อะค่ะพี่แหวนที่วิลล่าอาร
อ๋อ อือีหือ
แล้วก็วิลล่าทองหล่อ จะเปิดร้านจริงๆอยู่ที่พารากอนค่ะ
ค่ะ ไอ้เปิดวันที่เท่าไหร่
วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เดี๋ยวเชิญพี่แหวนไปอีกรอบนึงนะคะ
โอ้ไปแน่นอนเดี๋ยวไปแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะไปชิมโชว์ เห็นได้ข่าวว่าแบบมีพวกขนมที่แบบใส่เป็นจานๆด้วย
ใช่จะมีแบบว่าขนมเป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือนั่งทานที่ร้านได้เลย
แหมแม่ค้าสวยขนาดนี้ทำขนมก็เก่ง มีใครแบบมาอุดหนุนบ่อยๆไม่อยากเจอแม่ค้าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้ามากกว่าจะได้เจอพี่เต๋อทางหน้าร้านบ่อยกว่า
อืม อ๋อนะคะ ไปเจอพี่เต๋อทางหน้าร้านน่ารักมากเลยดูแบบ
เจอพี่เต๋อแทน
ช่วยกันทำมาหากินสุดฤทธิ์อ่ะแล้วแบบนี้พี่ต้องชิมเองหมดทุกล็อตที่ผลิตมาเลยป่ะเอ่ย
ชิมหมดค่ะ คือแบบใช่คือเหมือนอย่างเช่นอบเฉพาะ
พันชิ้น เป็นลม
อบทาร์ตมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะกัดกินทุกอันดมกลิ่นทุกอย่างเหมือนเดิมไหมรสชาติเหมือนเดิมไหม
อ่า อืมเห็นนี่แบบว่าธรรมดาได้เคยพยายามลองทำแต่ไม่สำเร็จนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ให้พี่แหวนช่วยประกบดีกว่าดีไหมคะ
จริงเหรอ โอเค ดูเป็นงานที่ง่ายนะคะ
งั้นพี่ต้องอยู่ด้านนี้พี่ถนัดซ้าย ไส้ปลิ้น
กินเลยแล้วกันนะกินเลยแล้วกันนะ ไปละ
มันยังยังต้องข้ามไว้หนึ่งคืน
เออพีคบอกว่ามันต้องทิ้งไว้หนึ่งคืน
คือว่ามันมันคือมันต้องทิ้งไว้หนึ่งคืน
แต่กัดแต่กัดไปแล้วมีลิปสติก จำราคาได้ด้วย อืมไหนๆคิดว่าจะเปิดสอนงั้นพี่ขอสมัครเรียนคนแรกเลยละกันหลังจากทำมาการองเจ๊งไปลูกหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหาย
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลูกละห้าสิบบาทจำราคาได้ด้วย งั้นแบบว่าวันนี้อย่างนี้ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วน้องพีคแบบมีเตรียมเมนูอะไรพิเศษไว้ไหมคะ
วันนี้มีค่ะพี่จะทำเป็นทาร์ตให้พี่แหวนแต่ว่าก็อาจจะแบบประดับอะไรน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม แบบน่ารักน่ารักเผื่อแบบว่า พี่จะแบบไปทำให้ใครอะไรบ้างแบบวันวาเลนไทน์เพื่อนๆเหล่าบรรดาเพื่อนสาวเก้งกวางกระเทยทั้งหลายแหล่อะไรอย่างนี้
ได้เลย ดีเลยค่ะพี่แหวนทำให้ได้เลย
อืม โอ้โหโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูฝีมือแหวนทำทาร์ตหลังจากมะคารองเป็นอย่างนี้ไปแล้ว คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะนี่คือโต๊ะเรียนของเราแล้วแหวนก็เป็นนักเรียนคนแรกของน้องพีคซึ่งถึงแม้เธอจะไม่จำใจรับเท่าไหร่แต่ก็ต้องต้องทำต้องสอนไปนี่เป็นยังไงคะต้องต้องอันนี้คือไส้หรืออะไรเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นไส้ค่ะ
อ๋อ หอมมากกลิ่นสตรอเบอรี
ใช่่
แหมช่างเหมาะกับเทศกาลวันวาเลนไทน์จริงๆเลยแล้ววันนี้นี่ถามเลยดีกว่าว่าเราจะมาเรียนเมนูอะไรคะน้องพีคขา
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำแล้วให้พี่แหวนตั้งชื่อให้ดีไหมคะ
อุ๊ยจริงเหรอ ต้องเป็นขนมว้าวแหวนอะไรอย่างนี้ได้ทำออกมาก่อน
เอาทำออกมาก่อนเนาะ แต่ค่อยให้พี่แหวนคิดชื่อให้ดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะโอ้
แต่เดี๋ยวพี่จะสอนให้พี่แหวนตีครีม เพื่อเราจะมาบีบข้างบน
ติ๊ก อ๋อโอเค
โอเคไหมคะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอใส่อันนี้ก่อน
อ๋อ โอ้ยสบายเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันแบบเครื่องทำได้โอ้ยโอ้ยเริ่มเริ่มนั่นแล้ว
อันนี้พี่ก็ใส่วานิลาเข้าไปด้วยนะคะ vanilla extract ให้แบบมีกลิ่
โอ้หอมมาก
ได้แล้วค่ะพี่แหวน
เอ๊ะเอาไม่ออกอ๋อโอเค นี่ นี่ตีครีมจนฟูแล้วนะฮะ หมด
โอเค
อืม
ใส่ถุงบีบพร้อมบีบค่ะ
<laughs> นี่ อันนี้ก็คือเป็นทาร์ตแหละนะคะที่ใส่
เป็นทาร์ตเล็ตค่ะใช่
filling เรียบร้อยแล
ใช้
วเราก็แต่งหน้า
่ ได้ค่ะ
ทาร์ตอันนี้โอ้โห
อันพีคเริ่มบีบเลยนะคะ
อ่ะโอเค
พี่แหวนลองบีบไหมคะ
ให้เอาจริงเหรอ <laughs> ตื่นเต้นเหรอ
งั้นเรามาโรยช็อกโกแลตกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ นี่แบบว่าเริ่มหัดทำขนมมานานหรือยังเอ่ย
ประมาณสามปีสามปีสี่ปีแล้วค่ะใช
ประมาณ โอ้เหรอ สามปี่ได้ขนาดนี้เก่งมาก
อันนี้ต่อไปเราโรยเสร็จแล้วมีขั้นตอนสุดท้ายค่ะที่พี่ทำมาพิเศษก็คือเป็นหัวใจ
ไอ้นี่คืออะไรอะเหมือนมักกะลองเมื่อกี้เลย
อันนี้คือใช่คือฝามะกะลองค่ะแต่ว่าทำเป็นหัวใจ
แต่แล้วเก๋ไก่สไลเดอร์แน่แน่นี่เอาไปเป็นไอเดียวันวาเลนไทน์ก็ได้เนอะสำหรับใคร่
ใช
เสร็จแล้วทาร์ตเลตของเรามันช่างสวยงามเหลือเกิน อุ้ยนี่อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้มีมี finishing ให้พี่แหวนนิดนึงค่ะ
มี finishing ไฮโซมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ ตายแล้วขอบคุณนะคุณน้องอันนี้แบบมอบให้เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญวาเลนไทน์ชิ้นแรกที่พีคได้ทำให้พี่แหวน
โอ้ ขอบคุณมากของขวัญวาเลนไทน์ชิ้นแรกของแหวนด้วยนะคะอันนี้เป็นทาร์ตอะไรดีอะ
ให้ชื่อว่าอะไรดีคะพี่แหวน
ทาร์ตจะทาร์ตว้าแหวนแหวนหรือ
ว้าวแหวนแหวน
ว้าแหวนพีค <laughs> อะไรแบบนี้ทาร์ตว้าแหวนพีคนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องแบบว่าไม่ไม่ไม่มีที่ร้านเพราะว่าเป็นสูตรพิเศษนะคะ
ไม่มีค่ะ
ที่น้องพีคทำให้แต่ว่าถ้าอยากจะชิมเมนูอร่อยๆของน้องพีควันนี้นี่หลายๆคนเห็นแล้วอาจจะแบบเริ่มแบบนะมีความอยากก็สามารถไปหาชิมได้ที่ตอนนี้ก็มีที่
ก็จะมีลาวิลล่าอาลีนะคะแล้วก็วิลล่าทองหล่อแล้วก็พารากอนค่ะ
ค่ะ พารากอนจะเปิดวันที่ ยี่สิบห้านี
ยี่สิบห้าค่ะ
้ วันนี้ต้องขอบคุณน้องพีคมากเลยสำหรับนี่ของขวัญวันวาเลนไทน์ที่ได้รีบดิฉันรีบดึงออกมาจากมือ <laughs> กลัวไม่ได้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แหวนเหมือนกันค่ะ
Catherine the waitress, if you only knew where my mind is.